ส่วนการประสานความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่อาจจะเข้าข่ายเป็นเหยื่อถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
จำกันได้ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่ท่านรองนายกภูมิธรรมลงไปที่แม่สอดจังหวัดตาก
อืม ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อ่าก็มีการประสานแล้วก็ส่งตัวกลับมาแล้วส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็หลายสิบคนนะคะ
อา
รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะชาวต่างชาติที่เข้าข่ายจะตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์รอบนี้สองร้อยหกสิบเอ็ดคนนะคะที่ทางการเมียนมาประสานขอส่งตัวผ่านไทยเดินทางเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะมีการส่งกลับประเทศต้นทางของเขานะคะโดยทางรัฐมนตรีท่านรองนายกภูมิธรรมก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการตั้งศูนย์อพยพนะเดี๋ยวหลังจากสอบสวนเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะส่งกลับประเทศต้นทางของเขาทันทีคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะกองกำลัง ดี เค บี เอ นำตัวชาวต่างชาติที่เข้าข่ายว่าจะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ สองร้อยหกสิบเอ็ด คนมีทั้งจากเอธิโอเปีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย บราซิล เนปาล เคนยา ปากีสถาน และบังคลาเทศที่อยู่ในฝั่งของเมียนมา มาส่งที่ท่าขนส่งสินค้าเอกชน ซึ่งอยู่ในอำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยนะคะช่วงที่นำตัวมาส่ง จากนั้นทั้งหมดข้ามฝั่งมายังประเทศไทย โดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูญตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดตากไปรอรับตัวค่ะ แล้วก็นำขึ้นรถบรรทุกที่เตรียมไว้ สิบ คัน ก่อนจะนำทั้งหมดเดินทางต่อไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระเพื่อตรวจสอบจำนวนแล้วก็คัดกรองว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จริงหรือไม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ของตม.ตากร่วมทำงานค่ะ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง หลังจากนั้นจะนำตัวทั้งหมดไปที่มณฑลทหารบกนะคะ แล้วก็ไปที่วิทยาลัยเกษตรตาก แล้วก็ไปที่กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนตาก เพื่อเข้าสู่กลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายต่อไป ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าชาวต่างชาติที่ถูกส่งตัวเข้ามาไทยตามที่ทางการเมียนมาประสานจะมีการตรวจสอบก่อนส่งกลับประเทศว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาจริงและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์และยืนยันจะไม่มีการตั้งศูนย์อพยพแต่ว่าจะส่งกลับประเทศต้นทางของเขาโดยเมียนมาจะส่งรายชื่อและพาสปอร์ตซึ่งนอกเหนือจากจีนแล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะคะที่ทางสถานทูตเนี่ยติดต่อเพื่อให้ประสานช่วยเหลือและจะดูแลคนของเขาเองคาดว่าใช้เวลาตรวจสอบประมาณ สาม สัปดาห์หรือไม่เกิน หนึ่ง เดือนค่ะ
ผมผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพนะครับส่งเข้ามาแจ้งเรามาเราแจ้งประเทศเจ้าของนะครับเขาตรวจสอบกันเวลาเขาส่งมาส่งในรายชื่อมีพาสปอร์ตมีหน้าอะไรทั้งหมดนะครับเราก็ส่งประเทศเจ้าของตอนนี้ นอกเหนือจากจีนเนี่ยทางประเทศ ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งติดต่อนะครับสถานทูตเขาติดต่อเรามานานแล้วว่าเขาได้รับทราบทราบว่ามีข้อมูลมีคนของเขาที่มีปัญหานะครับแล้วก็เราก็ประสานอยู่เพราะเขาไม่มีทางที่จะติดต่อตรงได้นะครับเราก็บอกว่าเราก็พยายามทำให้ได้ได้คนเมื่อไหร่เราแจ้งสถานทูตเขาก็จะมาเคลียร์นะครับบางส่วนเขาก็ ที่เขาเคลียร์เองก็มีนะบางส่วนเขาก็ไปจ่ายเงิน ให้ญาติญาติเขาก็ไปจ่ายเงินอะไรไถ่ตัวกันมาอันนั้นเราก็พอทราบข่าวบ้างแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอื่นใดเขาก็มาประสานงานแล้วก็เขาตรวจสอบเรียบร้อย ทั้งหมดเวลาเข้ามาถึงเราเนี่ยเราเอาเข้าหนึ่งก็คือต้องมีประเทศเจ้าของพร้อมจะรับอันที่สองก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเราขอเข้ากระบวนการตรวจสอบของเราก่อนนะครับซึ่งกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าตรวจเช็คว่าไม่มีส่วนเกี่ยวพันกันแล้วก็ถูกหลอกลวงมาเนี่ยอันนี้เราก็จะคืน
จริงๆ